เปลี่ยนบรรยากาศมาพาชมรถสายทำความเร็วได้ประหยัดในเมือง เน้นความนิ่งในการขับ รับจบกับสายครอบครัว The All New Audi A five Avant Audi A five Avant เป็นรถสไตล์สเตชันวากอนที่เน้นขยายพื้นที่ให้ผู้โดยสารตอนหลัง สังเกตว่าตัวฐานล้อจะยาวเป็นพิเศษ และยื่นออกไปเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับห้องสัมภาระด้านท้ายมากขึ้น ตัวรถจะยกสูงประมาณนี้นะครับ เพื่อคงสภาพการขับขี่ในย่านความเร็วสูง ให้ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเหมือนเดิม ส่วนทรงของรถยังออกแบบมาให้ดูท้ายลาดเอียง เอาใจคอสปอร์ตอยู่ไม่น้อย แต่ใช้งานในกลุ่มครอบครัวได้ไม่บกพร่อง และยกระดับความไฮเทคบวกกับออปชั่นที่ใส่มาจัดเต็มอย่างที่สุดเทียบรุ่นเดิมในชื่อ เอ โฟร์ Avant รุ่นนี้จะยาวขึ้น หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ คันนี้เป็นตัวโชว์ พวงมาลัยซ้าย เป็นเครื่องสันดาปล้วน ซึ่งทาง Audi ปล่อยมาโชว์เรียกน้ำย่อยกันก่อน ข้อมูลสเปคของไทยในวันที่ทำคลิปนี้ยังไม่ออกมา แต่ก็เอาเท่าที่มีข้อมูลเทียบกับสเปคของเมืองนอกแล้วกันครับ ส่วนสเปคที่จะขายไทยจริงๆ มี สอง รุ่นนะครับที่จะเข้าไทยและเป็นพวงมาลัยขวา คือ Tech Plus สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Tech Pro สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยมาตรการด้านมลพิษที่เป็นเพดาน ผนวกกับเทรนด์ของผู้บริโภคในไทย ทำให้ในไทยของเรานั้นจะได้ขุมพลังไฮบริดแบบ PHEV เป็น All New A five Avant ที่ใหม่หมดยกชุด โดยทั้งสองรุ่นนี้จะนำเข้าจากเยอรมันครับ สำหรับคนที่สงสัยว่า ที เอฟ เอส ไอ e quattro คืออะไร ผมขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับ ที เอฟ เอส ไอ E ย่อมาจาก Turbocharged Stratified Injection Electric คือระบบ Plug-in Hybrid ของ Audi ใช้เครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งมีเทอร์โบ บวกหัวฉีดเชื้อเพลิงตรง ไปทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า รองรับการชาร์จไฟบ้านได้ และสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ได้ระยะหนึ่ง โดยเฉลี่ยวิ่งจริงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นนะครับ ส่วน Quattro คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive โดย Audi จะให้ระบบขับสี่นี้มาทั้ง Tech Plus และ Tech Pro ครับ หายากมากในไทยที่จะได้ระบบ All Wheel Drive ในรถทรงนี้ ในเรทราคานี้จากแบรนด์ยุโรปนะครับ Avant จะสร้างบนแพลตฟอร์ม Premium Combustion ที่พัฒนาร่วมกับ Porsche หรือ Porsche ผมขอเรียกย่อๆว่า พี พี ซี แล้วกันนะครับ ซึ่งพอเป็นสเปค PHEV หรือที่จะมาไทย เขาจะเอา Premium Platform Combustion ไปจูนใหม่สำหรับ Electric Version และวางใน Plug-in Hybrid ครับ ตัวนำเข้าจะให้แรงม้าสูงถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า เป็น PHEV วิ่งไฮบริดได้ เสียบปลั๊กชาร์จได้ ซึ่งรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ประมาณ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ สำหรับตัวที่จะนำเข้ามาในไทย จะให้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซีซี แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที พละกำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าที่ ห้าพัน ถึง หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์ เจ็ด จังหวะแบบ S-Tronic ตัวแบตจะเป็นลิเธียมไอออน ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ถ้าวิ่งไฟฟ้าล้วนจะได้ แปดสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และมีฟีเจอร์ใช้เครื่องยนต์ปั่นไฟไปชาร์จเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ได้ด้วย คันนี้จะมาไทยก็จะไปชนกับ สาม Series และ C-Class ซึ่งถ้าเอาตามสเปค คันนี้ค่อนข้างน่าใช้มาก เพราะคุณจะได้ Quattro ขับเคลื่อน All Wheel Drive ไปด้วยในราคาไล่เลี่ยกัน นั่งหลังคันนี้สบายๆ เบาะกระชับตัว รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวรถ และรู้สึกปลอดภัย มาดูสเปคจากโรงงานเทียบนะครับ top speed แบบไม่จูน ถูกล็อกเพดานไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ผมพามาดูรถโชว์ก่อนก็เพราะว่าตัวที่จะมาไทยก็คือ Tech Plus หรือตัวเริ่มต้นกับ Tech Pro ตัวท็อป Full Option ซึ่งมีความใกล้เคียงกับรถที่จอดโชว์อยู่นี้ แต่จะมีเปลี่ยนตรงกระจังหน้า จากดำด้านก็จะเป็นดำ Gloss Black โลโก้ Audi ตรงนี้ก็จะดูพรีเมียมขึ้น ลายล้อจะต่างตามรุ่นย่อย ถ้า Tech Pro จะได้ลายแบบตัวรถโชว์นี้เลย ได้ล้อขอบ ยี่สิบ แต่ถ้า Tech Plus ลายก็จะอีกแบบหนึ่งตามภาพ Insert นี้ ซึ่งเป็นล้อแบบ สิบเก้า นิ้ว รองรับน้ำมันประเภท อี ห้า อี สิบ ซึ่งทาง Audi ยังแนะนำให้เติมเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นมิติของตัวรถจาก Audi ที่ขายในยุโรป คันนี้จะกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าส่วนทรงของเขาจะมาประมาณนี้ กระจังหน้าตัวที่จะมาไทยจะใช้สี Gloss Black ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix Light ปรับการยิงลำแสงหลบรถคันที่สวนมาได้เอง และเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ด้านข้างกระจกมองข้างสีดำเงา ไฟเลี้ยวและมีกล้อง สำหรับกล้องรอบคันที่กระจกมองข้าง ล้อ Tech Pro จะได้ขอบ ยี่สิบ แต่ถ้าตัวเริ่มหรือ Tech Plus จะได้ขอบ สิบเก้า มือจับเปิดประตูแบบไร้สลัก วิธีเปิดคือสอดมือเข้าไปแล้วดึงเปิดออกมาได้เลย ไม่มีสลักให้ดึงนะครับ กระจกบานหลังสังเกตดูจะเห็นว่าคนละสีกับบานหน้า อันนี้ก็เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองครับ สังเกตว่าเขาจะดีไซน์ซุ้มล้อให้ดูโค้ง มีความโป่ง โดยไม่ต้องไปเสริม body kit อะไรเพิ่ม ซึ่งมันทำให้รถคันนี้มีเสน่ห์ คนที่จะมานั่งหลัง วินาทีที่จับมือจับของบานท้าย แวบหนึ่งก็จะมีโมเมนต์ว่าพวกเขากำลังจะได้ขึ้นไปนั่งบนรถที่ไม่ธรรมดาคันหนึ่ง ด้านท้าย เสาอากาศครีบฉลาม มีแต่งสปอยเลอร์ท้ายสีเดียวกับตัวรถ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง โลโก้ Audi สีดำ Blackout มีแบช เอ ไฟว์ แบช Quattro ก็เป็นการกำกับว่าคันนี้ขับสี่นะครับ และ diffuser ท้าย พร้อมท่อไอเสียคู่ เซ็นเซอร์ท้ายและกล้องหลังให้มาครบนะครับ จุดที่จะต่างไปคือไฟท้าย มันจะเป็นเหมือนภาพที่ผม insert มานี้ ซึ่งเป็นไฟท้ายแบบ Sportback เปิดฝาท้ายได้แบบอัตโนมัติ ห้องสัมภาระท้ายความจุ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ลิตร ไฟส่องสว่างให้สองตำแหน่งแบบ แอล อี ดี มีตะขอแขวนของมาตรฐานมาให้ รองรับไม่เกิน สาม กิโลกรัม มีสลักพับเบาะแถวสองมาให้ทั้งซ้ายและขวา กรณีจะเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับ ซึ่งเบาะเขาสามารถพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ โดยพนักพิงตรงกลางจะพับแยกได้ และพอพับแล้วเรียบสนิท พอที่จะทำเป็นแคมป์คาร์ได้กรณีมีแบตนะครับ ตัวนี้มีช่องจ่ายไฟด้านหลัง สิบสอง โวลต์มาให้ด้วย แผ่นกั้นสัมภาระก็มีมาให้ อุปกรณ์ที่มีให้ในด้านท้ายของ เอ ไฟว์ Avant สเปคนอกก็คือตาข่ายไว้กั้นแยกโซนสัมภาระนะครับ แล้วก็มีชุดปฐมพยาบาล มีผ้าก๊อซพันแผล หน้ากากอนามัย cotton bud สำหรับทำความสะอาดแผลเบื้องต้น ด้านใต้ก็จะมีเสื้อกั๊กสะท้อนแสง ห่วงลากจูง และอุปกรณ์ต่างๆ และมีแบตเตอรี่อยู่ด้านใต้ ด้านท้ายมีตะขอลากจูงแบบซ่อนพับเก็บได้ ซึ่งดึงจากสลักด้านในห้องสัมภาระท้ายนะครับ และสามารถดันเก็บไปได้ คิดว่าตัวที่จะมาไทยน่าจะตัดฟังก์ชันนี้ออกไปครับ แม้ตัวโชว์จะเป็นงานหนังกลับ Alcantara แต่ตัวที่จะมาไทย ภายในจะได้เบาะหนัง Nappa นะครับ ก็คือเป็นหนังสำหรับใช้งานปกติเลย เน้นให้ความหรูมากกว่าไปทางสปอร์ต ซึ่งก็จะเป็นการปรับให้เข้ากับขุมพลัง PHEV นั่นเอง ภายในตอนหลังตัวเบาะให้ legroom เยอะตามระยะฐานล้อ ให้ความเป็นส่วนตัวและรู้สึกโอบกระชับ เข้าไปนั่งแล้วสบายจริงครับ มีที่วางแขนระดับเสมอกับที่พักแขนตรงแผงประตู ส่วนภายในตอนหน้าพอเปิดประตูเข้ามา เราจะได้เจอกับไฟสองพื้นแบบนี้ เป็นกิมมิคของ S-Line และเส้นคมชัด ภายในของเจ้าคันนี้ถ้าเป็น Tech Pro หรือตัวท็อปจะได้หน้าจอแบบนี้ในฝั่งคนนั่ง เครื่องเสียงเป็น Bang and Olufsen มี Dynamic Ambient Light จะแสดงไปตามการทำงานของเครื่องเสียงด้วย Tech Pro จะมี Panoramic Roof มาให้ พวงมาลัยตัดบนตัดล่างให้เข้าออกสะดวกและไม่กวนวิสัยทัศน์ตอนขับนะครับ หลังพวงมาลัยคุณจะเจอกับจอพาดยาว ฟอนต์ตัวหนังสืออ่านง่ายและ ยู ไอ เข้าถึงได้ไม่ยาก บอกความเร็ว ระดับน้ำมันในถัง อุณหภูมิภายนอกรถ และไฟแจ้งเตือนต่างๆของตัวรถ ตัวจอครับ มีบอกแผนที่ จอลื่นสบายตานะครับ แอปพลิเคชันที่มีทั้งหมดในรถคันนี้ มีระบบนำทาง วิทยุ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Android Auto Apple CarPlay ตั้งค่าตัวรถ App Store มีตั้งค่าหน้าจอ ระบบช่วยขับ ข้อกำหนดการใช้งาน ปุ่มค้นหา Online Roadside Assistance และ Digital Key จอตัวนี้จะมีปรับแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวา ซึ่งข้อดีเวลาแอร์อยู่บนจอ มันสามารถแสดงกราฟิกทิศทางการไหลของอากาศได้นั่นเอง และมีตัวละลายฝ้าด้านหน้า และรถคันนี้ยังมีฮีตเตอร์ให้ด้วย การตั้งค่าตัวรถจะเป็นตั้งค่าจอ เอช ยู ดี อยากให้สว่างขึ้นกว่านี้ไหม รวมถึงระดับความสูงของจอ เอช ยู ดี นะครับ สามารถตั้งค่าจอหลังพวงมาลัย และความสว่างของหน้าจอทั้งหมด มีตั้งค่าแสงไฟภายในอย่าง Ambient Light ฟังก์ชันการใช้งานแบบละเอียด ผมขอยังไม่พูดถึงไปมากกว่านี้แล้วกันครับ เพราะเวอร์ชันมาไทยอาจมีการปรับบางส่วนให้เหมาะกับประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งรอดูสเปคตรงนั้นดีกว่าครับ มี App Store มีตั้งค่าตัวจอมัลติมีเดีย Audi Assistant หรือระบบสั่งการด้วยเสียง ตั้งค่าฟังก์ชัน On Demand หรือฟังก์ชันเสริมที่ต้องการจะใช้งาน ส่วนระบบช่วยขับจะมีทั้ง หก แท็บนะครับ แท็บแรกจะเป็นแท็บใช้งานบ่อย ไว้กรณีบุ๊กมาร์ก ระบบที่เราตั้งค่าบ่อยๆครับ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนความเมื่อยล้าของผู้ขับ แจ้งเตือนเมื่อไม่มองถนน แจ้งเตือนขับเกินป้ายจำกัดความเร็ว แจ้งเตือนออกนอกเลน แท็บที่สองก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ มีทั้งแจ้งเตือนตามป้ายจำกัดความเร็ว แจ้งเตือนด้านข้าง แจ้งเตือนเมื่อออกนอกรถแล้วมีรถมาด้านหลัง แจ้งเตือนความเมื่อยล้า แจ้งเตือนเมื่อไม่มองถนน แจ้งเตือนระยะห่างรถคันหน้า แจ้งเตือนเมื่อขับเกินระดับความเร็วที่กำหนดไว้ และจำกัดความเร็วการลากจูง พร้อมบันทึกข้อมูลเมื่อขับเกินกำหนดนะครับ Lane Assist ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ ส่วนช่องของ speed หรือระดับความเร็ว บันทึกระยะห่างล่าสุดกับรถคันหน้า ตั้งค่าปรับความเร็วแปรผันตามเพดานที่กฎหมายกำหนดอัตโนมัติ ปรับความเร็วตามสภาพถนนและโค้งด้านหน้า ปรับลดความเร็วก่อนถึงป้ายหยุด ปรับลดและเพิ่มความเร็วตามเพดานที่เราเซตไว้ แถบเบรกนะครับก็จะมี Active Front Assist ระบบช่วยเหลือด้านการเบรกด้านหน้า เช่นแจ้งเตือนและช่วยเบรกด้านหน้า Rear Turn Assist ระบบช่วยมอนิเตอร์ด้านหลังในการเลี้ยว ระบบช่วยเตือนและเบรกขณะถอยหลัง ระบบช่วยประคองรถฉุกเฉินเมื่อคนขับไม่ตอบสนอง ส่วนแท็บ Efficiency ยังไม่มีอะไรมานะครับ คำขออนุญาตซึ่งมีส่วนของ Privacy Setting เพื่อให้ Audi ไปวิเคราะห์และปรับปรุงผลิตภัณฑ์ อันนี้ให้ดูตัวกุญแจรถนะครับ มีปุ่มปลดล็อก ปุ่มล็อกรถ และเปิดฝากระโปรงท้าย โดยการกด สอง ครั้ง ตามด้วยโลโก้ Audi เรียบๆง่ายๆแบบนี้เลย สวยหรูเรียบดีครับ แน่นอนว่าภาพรวมแล้วปุ่มกดต่างๆน้อยลง ไปอยู่บนจอกลางมากขึ้น และไปกองอยู่ตรงแผงข้างประตูมากขึ้น ซึ่งตรงแผงข้างประตูนี้ปุ่มอาจจะดูเยอะ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ หลักๆมันก็เหมือนกับปุ่มแผงข้างประตูในรถทั่วไป เพียงแต่ว่าจะแปะฟังก์ชันเพิ่มเติมไว้ส่วนบนของแผงครับ คือเพิ่มระบบไฟตัดหมอก สวิตช์ไฟออโต้และไฟตัดหมอกหลังครับ นอกนั้นเป็นปุ่มที่เราสามารถพบได้ในรถทั่วๆไปอย่างปลดล็อกและล็อกรถ พับและกางกระจกมองข้าง Memory Seat และ Child Lock ไฟฟ้าสำหรับประตูคู่หลังครับ ถัดลงมาเป็นสวิตช์กระจกหน้าต่าง ซึ่งคันนี้ให้มาเป็นกระจกขึ้นลงออโต้ทั้ง สี่ บาน มีป้องกันการหนีบทั้ง สี่ บานครับ ช่องแอร์หันหาคนขับ ยู เอส บี ซี สอง ช่อง ช่องจ่ายไฟ หนึ่ง ช่อง และ Wireless Charger ให้ หนึ่ง ตำแหน่งเป็นช่องลาดลงไปนะครับ Push Start ตรงคอนโซลกลาง มีปุ่ม Drive Select ปุ่ม Auto Start Stop ผมเดาว่าปุ่มนี้เวอร์ชัน PHEV อาจจะเอาออกไปเป็น Regen ไฟแทนครับ ไฟฉุกเฉิน มีปุ่มเป่าลมออกจากเบาะ ปุ่ม อี เอส ซี ซึ่งเกี่ยวกับเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถ รวมถึง Media Command ซึ่งอยู่ตรงคอนโซลนี้ทั้งหมด แก้วกาแฟ Audi เผื่อใครอยากดูว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ มีช่องวางแก้วพร้อมยางกันลื่นให้ สอง ช่อง ถัดลงมาเป็น Surround Safety ไว้เปิด ระบบแจ้งเตือนรอบคัน ซึ่งมีทั้งแจ้งเตือนความเมื่อยล้าคนขับ แจ้งเตือนเมื่อตาไม่มองถนน แจ้งเตือนเมื่อขับเกินกฎหมายกำหนดตามป้าย แจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ มีแปะบอกด้วยว่าคันนี้สามารถเหยียบได้ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างๆก็จะเป็นปุ่มกล้องรอบคัน ตัวเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic เจ็ดจังหวะ ซึ่งการทำงานของเกียร์เป็นแบบคลัตช์คู่นะครับ ตัวหนึ่งสำหรับเกียร์คี่ และตัวหนึ่งสำหรับเกียร์คู่ ถามว่าทำไมเขาถึงออกแบบมาแบบนี้ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ โดยไม่ไปรบกวนการส่งกำลัง ซึ่งการออกแบบที่ซับซ้อนแบบนี้ ทางวิศวกรของ Audi ต้องการให้รถมีเกียร์ที่ smooth และใช้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็แล้วแต่พอไปในถนนจริง จะเป็นอย่างไรนั้น ส่วนนั้นหากมีโอกาส เราต้องไปทดลองขับกันครับ ดันหน้าเป็นเกียร์ถอย ดันลงเป็นเกียร์ D ดันลง สอง จังหวะเป็นเกียร์ S ใช้คู่กับ Paddle Shift หลังพวงมาลัย กด P เพื่อ Parking ส่วนฝั่งนั่งข้างคนขับนะครับ ก็จะมีจอทัชสกรีน สามารถดูแผนที่ใช้งานวิทยุ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ตั้งค่าเกี่ยวกับตัวรถ เข้าใช้งาน App Store ตั้งค่าหน้าจอนี้ ดูรายละเอียดข้อตกลงการใช้งาน และมีปุ่มค้นหามาให้นะครับ ส่วนถ้าจอตรงนี้ไม่ได้ใช้ก็สามารถปิดไปได้ครับ อย่างไรก็แล้วแต่สเปคเหล่านี้เป็นของเมืองนอก ส่วนสเปคไทยจะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามกันอีกที ซึ่งถ้ามีโอกาสเราจะมาพาชมกันจริง พร้อมทดลองขับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้ที่สนใจกันอีกครั้ง ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ Audi เชียงใหม่ ที่ให้เรามาพาชม Audi A5 Avant ตัว demo ก่อนมาไทยในวันนี้ คิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องขอตัวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ